นายเทนนะครับผมวันพุธของเราเปิดเป๋าซุปตาวันนี้เป็นคิวของหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ
ค่ะ เนี่ย
เจ้าบาสเต้าอ้วน
บาส <laughs> เต้าบาสเด็กอ้วน บาสสุรเดชค่ะไปดูซิว่าในกระเป๋าเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่จ้า
เปิดเป๋าซุปตา ในเวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วค่ะอยู่กับบาสสุรเดชค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอหนาวเหรอ
ก็อันนี้มันไม่ร้อนหนาวอีกแบบ
หรือกลัวดำ
กลัวคล้ำกลัวคล้ำ
แอบแม่อ่างค่ะ
<laughs>
ไหนกระเป๋าเธอล่ะ
นี่ไงครับ นี่
เล็กและแดง
เล็กและแดงครับผม <laughs> พูดเลยกระเป๋า
พูดถึงกระเป๋าลูกใจเย็นๆอยากรู้ค่ะชิ้นแรก
อ่ะ
แม่คอมันลวงแล้วค่ะ
เอาง่ายเลยนี่ สิ่งแรกเลยครับโทรศัพท์
เธอชอบสีแดงเหรอ
ใช่ผมคนชอบสีแดงเพราะสีแดงเป็นสีนำโชคผม
เหรอ
ใช่ครับ
ทุกอย่างแดงหมดไหมคะในตัว
แดงครับแดง แดงครับนี่ไงเสื้อกระเป๋า
เคสเอาแหวนก็แดง
ใช่ แหวนแดงรองเท้าก็แดงนี่ไงโทษนะครับนี่เห็นไหม แดงหมดเลย
เขาแดงทั้งตัวเลยคุณขา
ไม่แดงมีแรงเดินครับผม
ก่อน ดูรอยคืออะไรอะเธอ
นี่ก็โทรศัพท์
เธอขายโทรศัพท์เหรอเธอขายเธอเป็นร้านตู้ป่ะนี่หรือไง
ไม่ใช่ผมแบบมีโทรศัพท์ไว้หลายอัน
แล้วมันพังขนาดนี้เธอไม่เปลี่ยนนะ
คือ มันคือแบบบางทีแบบมันพังเราก็เอามาไว้ ใช้งานอย่างเดียว
อ๋อพอแตกปุ๊บซื้อใหม่
ใช่ แต่อันนี้เอาไว้ออกสื่อไง
<laughs> เหรอ
เขาซ่อมได้ด้วยเหรอ
เอาซ่อมได้เธอมาเปลี่ยนได้สิหน้าจอ
อ๋อเหรอฮะ
แต่เปลี่ยนปุ๊บแพงกว่าอีกนะ
แบต
หน้าจอก็พังแบตก็หมด เก็บทำไมอะเธอ
ไม่มันมีแบบบางทีมีข้อมูลมีอะไรอยู่
อะข้องใจ3เครื่องทำไมต้องซื้อตั้ง3เครื่อง
หลักๆเลยเล่นเกมโปเกมอน
เล่นเกม1เครื่อง
เล่นเกม3เครื่อง อันนี้ไม้จิ้มฟันครับ
พกทำไมต้องเครื่อง
ไม้จิ้มฟันเราก็ต้องพกไม้จิ้มฟันตลอดแบบ คือ
เธอนี่คืออันเดียวแล้วใช้แล้วเก็บหรือเปล่ายังไง
เหลือ ไม่ใช่มันเหลืออันสุดท้าย
อ๋อนึกว่าใช้แล้วเก็บ
เหลืออันสุดท้ายแล้วกุญแจรถครับผม
ต้องใส่2คันเหรอคะ
เผื่อครับผมเผื่อ
เธอต้องมา2คันเหรอขับ2คันมาพร้อมกัน
ใช่อาขายาวๆ ไม่ใช่คือบางทีอ่ะเราก็ต้องพกกุญแจคันนี้ไว้ก่อนเพราะว่าแบบ
ค่ะ
มีเพื่อนมีอะไรหลายคนเราก็จะได้มาเอาคันนี้ไปแต่ว่านั่งปกติก็จะขับคันนี้
รวยจังเลยอ่ะรวยไปไหนกันเนี่ยตัวนี้
สเปรย์ฉีดมือครับผม Double T นะครับผมโป๊ะโป๊ะ และนี่
พกกี่อันนะเต็มไปหมดนี่ก็3อันนี่ก็2อันนี่ก็3อัน
นี่
โอ้มือฉันเน่าแล้วแหละอย่างเงี้ย
เราก็ต้อง รักษาความสะอาดหน่อยอันนี้เป็น แฟนๆแม่ๆทำให้นะครับ เอาพกไว้
อุ้ยสิคะ
เฮ้ยนี่รูป
เห็นไหมคะแฟนคลับรักตายนะอย่างเงี้ยเก็บรูปแฟนคลับไว้ทุกคนเลย
จริงๆจริงๆจะมีรถในรถทุกคันครับผมเหรียญ
เธอ
ขนม
ฉันหวงของ
อันนี้นะบอกเลยว่าเป็นลูกอมแบบ
ของโปรดเหรอ
สมัยเก่านะครับ สมัยแบบตอนเด็กๆอ่ะที่แบบมันเป็นลูกอมตามร้านขายของชำ แล้วเราไปเจอเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเราอยาก
เธอพูดสมัยเด็กฉันดูแก่ไปเลยอะ
สมัยเด็กประมาณเด็กๆไงของผมไง
อืม
ใช่ แต่อร่อยนะ
เอากินเลยเหรอ
กินเลย เอาไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณขา กินอย่างนี้เลยเหรอ จริงวิธีการเลือกกระเป๋าไงบ้าง
กระเป๋าครับ ผมก็ชอบ กระเป๋าที่มันลุยได้
คือเรียกว่าซื้อมาใช้เนาะไม่ได้ซื้อมาเก็บ
ใช่ซื้อ
เอาใหม่ใจเย็นค่ะ
มาใช้ไม่ได้ซื้อมาเก็บของใช้ก็คือของใช้เราซื้อมาเราต้องใช้งานครับ
ผลงานตอนนี้มาผลงานตอนนี้
ผ ลงานตอนนี้ก็มีหนังเรื่องบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับผม
รักใครคะ
รักมึงครับ เอ้าก็เรื่องมันบอกว่าบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงไง
หนังของพี่พศ Okay.
ใช่หนังของพี่พศในเรื่องก็ต้องไปดูว่ารักใครนะครับผมแล้วก็จะมี Gen Y The Series ซีซั่น2 Gen Y The Series ซีซั่น2ผมก็มีคู่แล้ว
ต้องมี love scene ดุเดือดไหม
ยังไม่แน่ใจครับผมรอชมดีกว่า
จริงแฟนๆยอมนะแบบมีลบตรงลบ
ไม่ยอมหรอกดูทรงก็รู้แล้ว แบบไม่ได้แม่ห่วงแม่ห่วง
คือเขาพูดแล้วเขาห่วง
ใช่อยากให้มีไหมอยากให้มีนะแต่พอถึงเวลาจริงๆห่วงเป็นอย่างนี้แหละ
รู้สึกไงครับแฟนๆห่วงขนาดนี้
5 ปีแล้วอ่ะผมอยู่แก๊งคือหน้าจำได้ชื่อจำได้แบบหลายคนมากอ่ะเดินมารู้เลยอันเนี้ยแฟนคลับบาสแน่
มันเลิศถ้าคนไหนมาแล้วจำไม่ได้นะคะรับไปเลย1 ล้านบาทค่ะ
จากพี่หวานะครับ ไม่ได้ทำผม
โอเควันนี้ขอบคุณบาสนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เย้ ขอบคุณครับผม